สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทานยำมะม่วงปลากรอบนะครับผม เป็นไงครับ น่าทานมากเลยครับ แซ่บๆเลยนะครับผมทานคู่กับผักนะครับผม เข้ากันน่าดูเลยครับ Hi guys, welcome back to my channel. Today I'm gonna eat spicy green mango salad with crispy fish. It looks very very yummy. Let's try. มาครับผม อาวุธคู่กายช้อนคู่ มาคำแรกๆ มาคำแรกครับ เปรี้ยว บอกก่อนนะครับผม ผมทานเปรี้ยวไม่ค่อยเก่งนะครับผม ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ได้ปลากรอบมาตัดเปรี้ยวนี่สุดยอดเลยครับ อันนี้ซื้อมาจากปากซอยเหมือนเดิมนะครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆปากซอยผมของกินเยอะมากครับ เพื่อนๆอิจฉาสิ คอมเมนต์บอกได้นะผมว่าอยากให้ผมทานอะไรให้เพื่อนๆชมกัน แทบจะไม่เห็นเส้นเลยครับเพื่อนๆ ปลากรอบเยอะมาก กี่บาทนะอันนี้ 60 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆอันนี้ไม่เรียกเขาไม่ได้เรียกยำมะม่วงครับเรียกยำปลากรอบ ปลากรอบเยอะจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆโหเมนูนี้แซ่บมากๆเลยนะครับผมแต่ผมทานเปรี้ยวไม่ค่อยเก่งนะครับผมแต่ปลากรอบนี่เด็ดจริง ครับมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมนะครับผม That's it for today. Hope you enjoy my video. Thanks for watching and visiting my channel. Thank you very much. มูหลาน say hi. Bye, see you. Bye.